การวิเคราะห์ขนาดของมวลรวมละเอียดโดยวิธีการร่อนผ่านตะแกรง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหาขนาดคละของมวลรวม ขนาดใหญ่สุดของมวลรวม และเพื่อหาค่าโมดูลัสความละเอียด วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้จะมีเครื่องชั่ง ถาดโลหะ เครื่องร่อนตะแกรง ตะแกรงร่อน และที่ขาดไม่ได้ก็คือมวลรวมหรือว่าทรายค่ะ สำหรับขั้นตอนวิธีการทดลองจะมีดังนี้ค่ะ ตักทรายจากกองนำมาล้างน้ำประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ น้ำ หรือล้างจนกว่าน้ำจะใส โดยจะใช้มือถูสัมผัสกับทราย ขัดเอาพวกอินทรีย์สารและเศษดินออก จากนั้นจะนำทรายมาตากให้แห้ง แล้วนำทรายที่แห้งแล้วไปเข้าในเตาอบ เพื่อนำทรายที่แห้งมาใช้เป็นตัวอย่างในการทดสอบค่ะ เมื่อนำออกจากเตาอบแล้วจะนำมาชั่งน้ำหนักมวลรวมให้ได้ หนึ่งพันสองร้อย กรัม แล้วนำมวลรวมทั้งหมดมาแบ่งเป็นสี่ส่วน นำส่วนที่ตรงข้ามกันไปชั่งน้ำหนักให้ได้ ห้าร้อย กรัม เพื่อนำไปเป็นตัวอย่างการทดสอบ โดยการเก็บตัวอย่างการทดสอบสองตัวอย่าง จากนั้นทำความสะอาดตะแกรงร่อน นำเศษมวลรวมออก เพื่อให้ได้ตะแกรงร่อนที่สะอาดและให้ได้ประสิทธิภาพที่มากขึ้น นำตะแกรงร่อนแต่ละเบอร์ไปชั่งน้ำหนักแล้วบันทึกค่า จากนั้นเราจะนำตะแกรงร่อนไปวางไว้บนเครื่องร่อน เรียงลำดับตะแกรงแต่ละเบอร์ จะเรียงลำดับจากเบอร์สี่ เบอร์แปด สิบหก สามสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย และแพนตามลำดับค่ะ จากนั้นเทมวลรวมตัวอย่าง ห้าร้อย กรัม ลงในตะแกรงร่อนจับเวลา สิบห้า นาที หลังจากครบ สิบห้า นาที เราจะนำมวลรวมตัวอย่างที่ตกค้างอยู่ในตะแกรงแต่ละเบอร์มาชั่งน้ำหนัก หลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จจะนำตะแกรงร่อนกลับเข้าสู่เครื่องร่อนแล้วร่อนต่ออีกหนึ่งนาที จากนั้นนำมาชั่งน้ำหนักเพื่อเปรียบเทียบหาค่าน้ำหนักค้างบนตะแกรง ทำจนกว่าจะได้ค่าที่สมดุล สรุปผลการทดสอบ จากการทดสอบครั้งที่หนึ่ง มีค่าโมดูลัสความละเอียดเท่ากับ สองจุดสองแปด และการทดสอบที่สองมีค่าโมดูลัสความละเอียด สองจุดสามศูนย์ ซึ่งค่าความละเอียดที่ได้ทั้งสองยังไม่ได้อยู่ในช่วงมาตรฐาน เอ ซี แอล